สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาวเนาะมื้อนี้ก็ใกล้สิสิ้นเดือนแล้วอีกห้าวันเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้รับโบนัสเงินดำเงินเดือนแล้วมื้อนี้เฮาก็สิมา reaction เนาะ กับคลิป ที่ได้มาจากช่องของ บ่าวนั่นเนาะช่อง น้ำมนต์ ชาแนล เนาะหรือว่าช่องบ่าววันของเฮาเนาะเดี๋ยว เฮาสิได้มา reaction กันเนาะเฮาสิพาพี่น้อง พาเพื่อนๆมาเบิ่งเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเดี๋ยวเฮาสิขึ้นภาพให้เบิ่ง เนาะ
สวัสดีครับพี่น้องคนไทยแล้วก็สบายดีพี่น้องฝั่งลาวเนาะบ่ว่าที่อยู่ในประเทศและข้างนอกประเทศอยู่กับข้าพเจ้าช่องน้ำมนต์ ชาแนล เนาะมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองมกราคมทุกคน ยังอีกเก้ามื้อก็ สิสิ้นเดือนที่หนึ่งของปีแล้วเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้า สิออกมาเว้าเรื่อง อ่าที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังอยู่ในโซเชียลมีเดียเนาะ ซึ่งมีหนุ่มลาวคนหนึ่ง โพสต์ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์เนาะว่าประเทศลาวนี่ รวยประเทศลาวนี่มีรถหรูประประเทศด้อยพัฒนาอยู่ไสคือมีรถหรูขนาดนี้บ่ว่า Land Cruiser หรือว่า Prado เนาะบ่ว่าเบนซ์เนาะทุกคน ซึ่งก็
เพิ่นก็เว้าในมุมมองของเพิ่นเนาะ
มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเนาะทุกคน
ก็
เฮาสิไปเบิ่งคลิปนำกันเลยทุกคน
ในประเทศไทยมีแลนด์ครุยเซอร์อยู่กี่คันแลนด์โรเวอร์แล้วก็เบนซ์ดูเอานะครับดูเอาประเทศยากจนเขาไม่มีอย่างนี้หรอกครับ
ก็ถือว่า เว้าได้โอเคเนาะ
หลังจากได้ฟังคลิปแล้วทุกคนเนาะหลังจากได้ฟังหรือว่าได้เบิ่งคลิปของเพิ่นแล้ว ข้าพเจ้าก็ สิออกมา แสดงมุมมองของข้าพเจ้าเนาะ ว่า เห็นคลิปเนาะ ว่าประเทศลาวนี่รวยแท้บ่ รถหรูหลายแท้บ่ ข้าพเจ้าว่า ประเทศลาวนี่คนรวยก็มีทุกคน รถหรูก็มี แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบเนาะเปรียบเทียบใส่กับประเทศไทย ห่างกันเลยทุกคน ห่างกันเลยเนาะ ถ้าเปรียบเทียบใส่ประเทศไทยห่างกันเลย ประเทศไทยนี่มีรถหรูหลายที่สุดเนาะ
ก็ถือว่า เป็นอีกแบบหนึ่ง
ลาวนี่เปรียบบ่ได้เลย
เนาะ ถือว่าได้รู้อีก
เบิ่งประชากรก็เจ็ดสิบกว่าล้านเนาะ
ในมุมมองหนึ่ง
เบิ่งงานเขตน้ำดินแดนของประเทศไทยก็เจ็ดสิบกว่าจังหวัดเนาะทุกคนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนาะ ประเทศลาวมีแต่ บ่ฮอด ยี่สิบจังหวัดเนาะ
เดี๋ยวเราก็พังไปนำกัน
ถ้าเปรียบเทียบรถหรูหรือว่าคนรวยนี่ประเทศไทยรวยกว่าแน่นอนเนาะ ติดอันดับ หนึ่งของโลกตลอดเนาะคนไทยคนรวยแต่ว่าเป็นหยัง เขาคือบ่มักอวดรถหรู เพราะว่าประเทศไทยนี่ ในหลวงของคนไทยเพิ่นสอนมาให้ชีวิตแบบพอเพียงสอนมาให้ถ่อมตนสอนมาให้แบบบ่ให้โอ้อวดไผ เปรียบตัวอย่างทุกคน เปรียบตัวอย่างเนาะ คนเกาหลีคนญี่ปุ่น หรือว่าฝรั่งเศสอังกฤษเขารวยบ่ รวย แต่เป็นหยังเขาบ่ใส่ทองเขาบ่ใส่ทองทุกคนเขาถ่อมตน เนาะเปรียบเทียบคือข้าบ้านข้าพเจ้า บ้านข้าพเจ้า รวยบ่ อยู่ในหมู่บ้านข้าพเจ้าหมู่บ้านข้าพเจ้าก็บ่รวย
ก็สิบ่คือกันเนาะ
แต่เป็นหยังคือใส่ทอง
พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิบ่คือกัน
เวลาไปงานวัดเวลาไปงาน อ่าแต่ง ย้อนอยากอวดกัน ย้อนอยากอวดว่ากูมีทองใส่ อยากให้หมู่เบิ่งว่าเออมันมีทองใส่ได้ผู้นั้นผู้นี้ นี่แหละคนรวยหรือว่าบ่รวยมีรถหรูหรือบ่มีรถหรูมันอยู่ที่แบบว่าไผอยากอวด ไผชอบอวด ซึ่งคนไทยบ่แม่นนิสัยแบบนั้น ตามที่ข้าพเจ้าสังเกตมาคนไทยเป็นเป็นนิสัยแบบถ่อมตนมีก็ เฮ็ดคือบ่มีแต่ใช้ชีวิตแบบว่าสบายๆบ่ให้อดอยากบ่ให้อดอยู่อดกิน เนาะประเทศที่รวยหรือบ่รวยเขาบ่ได้วัดกันที่ว่ารถหรูสิบคันยี่สิบคันเขาวัดกันที่ว่า เศรษฐกิจของประเทศ คนรวยกับคนจนในประเทศตัวใดหลายกว่า ซึ่งประเทศไทยนี่คนรวยหลายกว่าคนจน ซึ่งประเทศลาวนี่ คนทุกข์หลายกว่าคนรวยเนาะ คนจนหลายกว่าคนรวย เพราะฉะนั้นแล้วครับบ้านข้าพเจ้าในประเทศลาวนี่ เป็นประเทศที่ยังบ่รวยทุกคน ยกตัวอย่างคือประเทศดูไบ รถหรูหลาย ถนนหนทางการไปมา หรือว่าการอยู่การกิน ชีวิตการเป็นอยู่ของประชากรชาวดูไบ ชีวิตดีรถหรูหลาย ตึกหลายถนนหนทางดีบ่มีฝุ่นบ่มีดินแดงอันนั้นคือเขาฮ้องว่าประเทศที่รวย เนาะซึ่งบ้านข้าพเจ้าประเทศลาวนี่ข้าพเจ้าว่ายังบ่รวยเด้อ ยังบ่รวย บ่แม่นว่า
ยัง
ประเทศลาวนี่รวยได้ รวยแต่เป็นบางคนเนาะแต่คนแต่พี่หน่อยเนาะมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่คนจนนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คือคนในหมู่บ้านของข้าพเจ้าอยู่เนาะ หมู่บ้านที่ข้าพเจ้าทำงานนี่ คนคนหนึ่งมีบ้าน สองสาม หลังมีรถเป็นเท่าใดคัน แต่ว่า ไปตลาดหรือว่าไปซื้อหมูนี่ปั่นจักรยานไปใช้ชีวิตแบบธรรมดาใส่หมวกใส่หยังใส่เสื้อธรรมดาแต่ที่จริงแล้วบ้านเขามีเท่าใดหลังทุกคนที่ดินเป็นเท่าใดไร่มูลค่าเป็นเท่าใดหลายล้านเนาะทุกคน แต่เขาใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดา ซุมเจ้าเคยสังเกตเห็นบ่ คนกรุงเทพเคยใส่ทองบ่คนกรุงเทพบ่ใส่ทอง คนกรุงเทพเขาสิ เขาเจ้ามีทองบ่มีแต่เขาซื้อเป็นทองแท่งเก็บไว้ สำหรับบางประเทศเนาะมีเงิน สองสาม หมื่นก็ซื้อทองบาทหนึ่งเป็นสอยเนาะเป็นทองสำเร็จรูป มาใส่ อวดกันโซกัน เวลาคนไทยไปหันไปนี่ สุขเจ้าเคยสังเกตเห็นบอกกุญแจรถของเขาเนาะกุญแจรถของเขา ที่เขาอะขับยี่ห้ออิหยังข้าพเจ้าแบบว่า ตามทางข้าพเจ้าอยู่อยู่นี่หลายปีอยู่ประเทศไทยหลายปีเนาะบ่ค่อยเห็นกุญแจรถ เพราะว่าเขาบ่มักอวดทุกคน นะคนไทยนี่ทุกคนนี่เนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีรถส่วนตัว มีรถเป็นของตัวเองหมดทุกคนเนาะบางคนมีสองคันสามคัน แต่ว่าเวลาไปหันไปนี่บ่เห็นดอกกุญแจรถอ่านใส่เข็มขัดเนาะ อยู่อยู่นอกเสื้อเนาะ เขาเจ้าใส่กระเป๋ามีซิดเลย เพราะเขาเจ้าบ่มักอวด บางประเทศเนาะทุกคนบางประเทศ กุญแจรถเพิ่นนี่อยู่ทางนอกได้อยู่นอกเข็มขัด
ก็ถือว่าเป็น
อยู่นอกเข็มขัดตลอด
อีกเรื่องราวหนึ่ง
ถ้าพี่น้อง
เนาะ
สังเกตดีๆเกือบคู่คนเนาะ สำหรับคนที่มีรถมีรถ เนาะบ่ว่าแต่กะรถกระบะธรรมดาก็ต้องกุญแจอยู่ทางนอกเสื้อ อันนี้แหละเขาฮ้องคนมักอวด ส่วนประเทศไทยเนี่ยทุกคนธรรมดาธรรมดาเนาะแต่เขาเจ้ารวยชีวิตการเป็นอยู่เขาเจ้ารวยเนาะกินดีอยู่ดีเนาะกินข้าวมื้อหนึ่งมีอาหารสี่อย่างห้าอย่างเนาะ แต่สำหรับบ้านข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าเว้าสำหรับข้าพเจ้าเองเนาะ ในเพื่อนพ่อของข้าพเจ้าเองเนาะ ปลาซ่อนตัวหนึ่งทำน้ำพริก ลูกหลายๆคน กินเนาะ ปลาซ่อนแค่ตัวเดียว ทำกับข้าวอิ่มทั้งบ้าน ประเทศไทยเนี่ยบอกว่าต้มจืดหมูทอดหมูกรอบ ยำอิหยังหลายๆอย่างเนาะเขากินมื้อหนึ่งเนาะอันนั้นเขาฮ้องว่าประเทศที่รวยคนที่รวย ชีวิตการเป็นอยู่ก็ต้องดีเนาะทุกคน เด็กน้อยก็มีนมกินเด็กน้อยก็กินขนมีขนมกินพ่อแม่เลี้ยงอย่างดีเลย นี่แหละคือองค์ประกอบของประเทศที่รวยแต่บ้านข้าของบ้านข้าพเจ้าเนาะ แบบว่าชีวิตการเป็นอยู่กับ ถนนหนทางก็ยังบ่ดีเนาะยังบ่ดีปานใดเนาะทุกคน ยังบ่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถนนที่ดีเนาะนอกหันก็เป็นถนนฝุ่นดินแดงอยู่
เอาก็สำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็ได้เบิ่งแล้วก็สิได้ฮู้เนาะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ข้าพเจ้าก็ สิออกมาเว้าแต่เพียงเท่านี้แล้วเนาะทุกคนเนาะถ้า
ธาตุแท้ของคนลาวเนาะหรือว่า
มักฮักในข้าพเจ้าเว้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็
คนที่มักอวดรวยเนาะ
กดติดตามข้าพเจ้าในเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าขอกล่าวคำว่า
คือเพิ่นเว้าเนาะ ก็ตาม คลิปที่ได้เบิ่งไปเนาะ
สวัสดีครับ
สำหรับ คลิปนี้ข้าพเจ้าก็คิดว่าก็น่าจะแม่นความจริงเนาะ สำหรับสิได้ มี ที่ได้อยู่บ้านเนาะที่ได้ เคยพบเคยเห็นสำหรับคลิปใดหรือว่าคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆที่มักฮักในข้าพเจ้าเว้า ข้าพเจ้าเว้าเนาะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แน่เนาะ